ผมมีบ้านผู้บันทึกล๊อตตารี่นะครับ เดี๋ยวข่อยสิเซอร์ไพรส์แล้วเด้อ ข่อยสิเซอร์ไพรส์แล้วเด้อ นี่ครับใกล้ๆกันนี่ครับ
ถาม
เฮ้
เอามาจะเหิง
ย มาหลายมือแล้วปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน นี่
เอา
ข่อยเซอร์ไพรส์เราได้เนี่ย ไม่ไผหูได้เนี่ยครับว่านี่แหละพูดถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ย เอ๊ะ
โอ้ย
มีไงพาน ได้ละได้ละไปอีกไหม ไอ้รถไอ้รถมากข่อยเซอร์ไพรส์ได้เนี่ย
เจ้าไผ่จังได
มา นี่ครับ อยู่ใกล้เฮียนบ่หนนสิถึงแต่ว่าบ่บอกเลยครับว่าเราอยู่บ้านใดเนี่ยครับ ถึกอีหลีบ่สองงวดอีหลีบ่
เอาอีรถ
เจ้างวดหนึ่งบ่
เออ
เอาถือถือไม้ถือไม้
โอ้ยรถหรูค่ะ
ไหนไอ้รถอะบอกเราไว้เด้อ
โอ้ยรถมันไปเก็บผัก
งวดหน้า เล่ไปเฮียนผมเด้อ
เออ
งวดหน้าเอาแล้วได้ยินบ่เนี่ย
เอา
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้นี่เป็นตะทีบ่ตัวเนี่ย พญ
ได้เอา
พญเข็มพญเข็มยิ้มให้
อืม
พญเข็มยิ้มให้เมื่อกี้เนี่ย นี่เป็นตะทีบ่
อืม ได้ผักซื้อ